สวยจังเลยวันนี้
ค่ะขอบคุณ
อันนี้ YouTube มาจากไหนคะนี่
มาจากบ้านกกอก
ค่ะ
จังหวัดกกอกเหรอคะ
สวยมากเลยนะคะ
จ้า
สามสิบหกจุดสี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยายเอาอันนี้ติด
ล้างมือด้วยค่ะ
อันนี้บ่
เอาอันนี้เนี่ยติดติดเสื้อตัวเอง
ติดไหน
เนี่ยเนี่ย
ติดให้
อะจับ
ตัวนี้
นี่
ติดให้เราหน่อย
เขาให้เขาให้จับเอง
เออ
อืมคุณหมอนี่ก็ได้แขกพิเศษไม่ได้หรือไง
โอ้ยมาดิคือใส่สุดงามแท้เนี่ย
อืม ฮะจังสั้นแล้ว
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีจากคุณลูก
คือสวยแต่เพื่อนเพื่อนแต่งตัวแม่ก็ได้เสือกระม่วง เกิบกระม่วง
ก็แต่งตัวเป็นอยู่บ่
ดูที่คาดผมแมทกันดีมากค่ะแม่แฟชั่นวีค
อ๋อ จ้า แฟชั่นบ้านกกอก
กางเกงก็ทันสมัยเดี๋ยวนี้
กางเกงก็พอพอลายกางเกงก็ยินรีวายจะเรียกลำไยคิดดูให้ดีคิดคิดดูโหอยู่ตั้งนานเพิ่งเพิ่งติดเนาะคุณหมอนี่ไกล
จะเป็นไร
ไลฟ์เหรอเนี่ยไลฟ์หรือเปล่า
ไล
คลิป
คลิปคลิปหรือไลฟ์
ไม่ ไม่มีไลฟ์ไลฟ์ไม่ได้เน็ตไม่มี
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยจะให้แม่พี่ ตั้งช่อง
ช่วยช่วยดันหน่อยนะ
เอามา อืมจะตั้งเลยเดี๋ยวค่อย ดัน
ช่วยดันหน่อยนะ
ผู้ใหญ่นะเรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กแล้ว
จะให้จะให้ใครจะตั้ง
ดันครูตุ๊กด้วยเรียบร้อยแล้ว
อืม
มา
ไลฟ์สดได้แล้ว
หมอแอลหมอแอลล่ะ
หมอแอลเกมไม่มา
มันมันคงไม่มีเวลาเนาะ
มาบ้านค่อยแม่ อืมไม่ ต้องมาสิคะ
ทีมคณะกรรมการยังไม่มีใครมาบ่
สวัสดีค่ะ
เออมาพัฒนาชุมชนค่ะแต่ว่า จะไปอีกรอบนึงค่ะ
อืม
มายังไม่เห็นใครมาถึงจะได้ขึ้น
ก็เลย เปลี่ยนใจไปที่อื่นเลย
แป๊บนึง
อู้สวัสดีครับคุณป้า แหม
อ่ะติดหน่อย
ดังใหญ่นะช่วงเนี้ย
ดังมากเลย
ตรงไหนเคาะดิเคาะดังไหมเคาะ
อันนี้อันนี้อันนี้ ป๊อกป๊อกป๊อก
นี่
<laughs> อันนี้คุยกับใครเนี่ย
คุยกันนี่ไง
อะไรอันนี้เราไปลงคลิปเหรอ
อืม คลิปไม่ใช่ไลฟ์สดไลฟ์ไม่ได้
อะไรสัญญาณไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่พี่
อืม
อันเขาเฮ็ดให้เจ้าหรือเปล่า
ยังยังไม่ทันเอาไปอีก
ให้เมเดเฮ็ดให้
ถาม ปรึกษาเดี๋ยวเมื่อคืนนี่ว่าคุณพี่ว่าอะไรวะ
บ่ต้องศึกษาเลยค่อยสิให้เมเดเฮ็ดให้ไปหาค่อยเลย
คือ
นี่แบบนี้เฮามีนากินเฮาได้กินตลอด เขาเมื่อเขาก็ได้กินค่ะไปโซนไปเชะเขาก็ได้
นี่ ดึงไปทางนั้นก่อน
อืม
มันจะไม่ออกคลิป อ๋อถ้าสมมติเราอีกที่เรียกๆเขาต้องละลายตลอดอยู่บอกว่า
บอเฮาลงคลิปเฉยๆ
มอ
คอยยังลำเบาะให้ดอก
คือเราเราต้องไปถ่ายแล้วก็ได้คลิปแล้วเราก็มาลงมันนี้บ่
แต่ว่าให้เขาสมัครให้ก่อนค่อยสมัครบ่เป็น
อืม
เด้อ
เออถ้าน้องเป้ก็ว่าอยู่เมื่อวานนั้นน้องเป้ว่าเขาถามข้าวนะเขาถามว่า
โอ้น้องเปมาสุดยอดเลยเออเออ
เออ น้องเป้มาเมื่อวานเนี่ยน้องเป้มาเฮิรนนี่แม่ผู้ใหญ่
อ่า พี่วิกกับ พี่
เออ
ก็เลยว่า
แอ๋วแล้วก็
ทำไมทำไม
แล้วพี่แอ๋วก็จะมานี่พี่วิกกับเออสมค่ะ
โอเค
แล้วก็เจ้าหน้าที่เสริม
ค่อยนำบ่ได้ว่าอันไทยทำไงเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย
กล้องเยอะยิ่งกว่านายกอีก
กล้องเยอะจะย่านบ่
โอ้น่าสิเบิ่งกล้อง
ฮะ
ไม่
ไม่
เลย
หมอถ่าย
ย่าน
ผมบริยานกล้อง
ได้ไหมคุณหมอ
เดมา
แม่พีถ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะแม่พีไม่มีปัญหาค่
เอางั้นถ่ายนะคะ
น่า
ะ
ค่อยไม่ได้อนุญาตดอกอันนี้นะกันเอง
ต้องขออนุญาตก่อน
ไม่
ค่ะ
จะได้จะได้ไม่ผิดพลาด
ใช่เนาะ
ใช
เนาะค่ะโอเคจ้า
่ แม่พีเอ๋ยค่อยมีข่าวดีจะบอกเจ้า
แล้วจ้าโอ้ยยินดีอยากรู้จังเลยข่าวดีตัวนี้
แต่ค่อย แต่ค่อยไม่เจอเจ้าโอ้ยก็อยากจะเจอเจ้านานค่อยจะมีข่าวดีบอกเจ้า
มา ค่ะว่ายังไง
เบื่อเด้
ข่าวดีจังเลย
มันคืออะไร เมเด
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับวันนี้พวกเราขอแค่กำลังใจแล้วก็กดหัวใจมาให้แค่นี้พอนะฮะ
เราไม่ต้อง ห้ามถ่ายนะคะ ถ่ายลงได้คนเดียวค่ะ เราจะไม่ถ่ายนะคะเพียงแต่ ไปถ่าย
อะไรคนถ่ายคลิป
นั่นเองเก็บไว้เลยเด็ไปถ่าย
ก็ช่างแล้วคนถ่ายแล้ว บรรยากาศอยู่บ้าน
เป็นลูกเขา